เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เจอสามีแอบทำกับผู้หญิงอีก 20 คน หลังจากที่ชีวิตนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ เคยผ่านมรสุมมาอย่างมากมายค่ะ ล่าสุดทำเสียหลักไม่น้อยในทุกวันนี้ชีวิตของเธอเองดูสดใส หลังจากที่แต่งงานกับยิวฉัตรมงคลค่ะ และสร้างครอบครัวกัน ล่าสุดเจนนี่เผยข่าวว่ากำลังซื้อบ้านใหม่ที่กรุงเทพเพิ่มอีก เหตุผลก็คืออยากจะได้บ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมล่าสุดยิวถ่ายสตอรี่เจนนี่ได้ลงว่าจะไปซื้อบ้านหลังใหม่จริงๆไม่ได้ปิดบังนะ แต่ไม่ได้บอกใคร แต่การมีซื้อบ้านหลังใหม่เพื่อจะได้เตรียมให้กับครอบครัวที่ใหญ่กว่าเดิม ซึ่งยิวเองก็เผยราคาบ้านที่จะซื้อว่าราคา 30 ล้าน ทำเอาเจนนี่เนี่ยต้องรีบเบรกสามีทันที ตอนนี้กำลังเลือกดูอยู่ว่าจะเอาตรงไหนและเอาหลังไหน มีแผนจะซื้ออยู่ก็เพื่อรองรับคน เพราะว่าเป็นคนที่มีญาติเยอะลิลลี่ตอนแรกจะแพลนไปเรียนที่ใต้ แต่ว่าเขาคิดใหม่เลยจะมาเรียนที่กรุงเทพ บ้านหลังเดิมก็เก็บเอาไว้ก่อน ไม่ตัดสินใจ แล้วก็หลังใหม่ก็จะเป็นของยูจินนะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้รีบใช้เงิน พร้อมกันนี้ ถ้าขายได้ก็ขายเลย เพราะมันหลังใหญ่และสิ้นเปลือง มีทำไมหลายหลัง พอเราไม่ได้อยู่บ้านมันก็เก่าลง ขยายให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อให้ลิลลี่มาอยู่ด้วย และรับห่วงที่ยิวฉัตรมงคลตอนยิวมาจีบเขาเนี่ย จีบยังไง แม่ไม่รู้เรื่องราวของสองคนนะเจนนี่บอกว่าเราไม่ได้จีบกันค่ะ เราคุยกันเรื่องดราม่าหนูที่เกิดขึ้นทั้งหมดในชีวิต อาทิตย์แรกเนี่ยหนูโทรไปร้องไห้ให้เขาฟังด้วยซ้ำ และหนูรู้ว่าผู้ชายคนนี้สเปคเขาเนี่ยไม่ใช่หนู อย่างเขาเองก็คือขาวสูง นางแบบเน็ตไอดอลที่มีหน้าอก ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็มีมาหมดแล้วแหละ แต่เราไม่ได้คิดว่าจะคบนะ เพราะว่าเรากลัวว่าเราเองจะเอาเขาไม่อยู่ เพราะว่าเขาหลายใจ เราเนี่ยกลัวเราเหนื่อย สุดท้ายก็แบบก็ได้นะแม่ ความหลายใจของเขาวิดีโออันเดียว 5 วินาทีส่งยังไง 20 คน ตอนแรกเราก็รู้สึกสำคัญ หุย เธอส่งให้ฉันอีกแล้ว แต่พอเลื่อนไป อ่ะ ทำไมคนนี้ก็ได้แบบฉันก็เลย คือเขาเนี่ยเจ้าชู้ แต่หนูก็มีวิธีอ่อยของหนูที่ทำให้เขาอยู่กับเรานะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของเจนนี่เปิดเผยค่ะ